สาวๆบางคนก็อาจจะเจอเรื่องโชคร้ายแม้แต่ในงานแต่งงานของตัวเองได้เหมือนกัน ฉันกังวลมากเลยอะฉันก็เหมือนกันงั้นเรามาใช้ตัวช่วยด้วยการเป่ายิงฉุบกันดีกว่าหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม งั้นเรามาดูกันหน่อยสิว่าเรามีใครมาให้เลือกบ้างคนจัดงานที่ดีก็เป็นกุญแจสำคัญของงานแต่งงานที่ประสบความสำเร็จวิกกี้โชคดีเธอเลยได้เลือกก่อนนั่นก็หมายถึงเธอสามารถเลือกคนจัดงานที่เก่งที่สุดได้ หืมยิ่งแพงก็ยิ่งดีใช่ไหมล่ะงั้นฉันเลือกเธอก็แล้วกันหนึ่งแสนดอลลาร์เลยเหรอยินดีด้วยนะคะคุณได้ส่วนลดสุดพิเศษไปเลยค่ะฉันนี่โชคดีจังเลยได้ เอ็ม ซี มืออาชีพในราคาแค่ครึ่งเดียวฉันก็อยากได้ส่วนลดเหมือนกันน่ะจัสมินเธอทำอะไรของเธออะเธอนี่แปลกจังเลย สวัสดีค่ะสวัสดีฉันขอดูหน่อยได้ไหมคะไม่เห็นมีอะไรเลยอะแล้วของคุณล่ะคะของคุณก็ไม่มีส่วนลดเหมือนกันเหรอโอเคงั้นฉันเลือกเธอก็แล้วกันแล้วเราเข้าไปคุยรายละเอียดกันนะคะได้เลยค่ะจริงจังปะเนี่ยฮะงั้นก็ได้แล้วเธอจะเสียใจที่ไม่เลือกฉันไปช่วยงานนี้ ลูกค้าของฉันมาแล้วนี่นาสวัสดีตอนเที่ยงค่ะให้ฉันช่วยอะไรดีคะเออฉันอยากได้ชุดแต่งงานแบบหรูๆสักหน่อยนะจ๊ะโอ้พวกเรามีชุดให้เลือกเยอะเลยเลยค่ะชุดนี้ชุดแรกนะคะลองดูสิคะอืมมันก็ไม่แย่หรอกนะแต่ว่าดูธรรมดาเกินไปอ่ะ ฉันขอดูอันอื่นก่อนนะได้เลยค่ะอันนี้ไหมคะใช่เดี๋ยวฉันขอลองหน่อยนะโอ้พวกเจ้าสาวสุดร่ำรวยพวกนี้นี่โอ้เดี๋ยวก่อนนะคะคุณลืมผ้าคลุมผมค่ะ นี่ของคุณค่ะตามสบายเลยนะคะขอบคุณจ้าแต่ดูเหมือนว่าชุดนี้ยังจะขาดอะไรไปบางอย่างนะคะมงกุฎหรอเธอนี่รู้ใจฉันสุดๆเลยนะตอนนี้ทุกอย่างก็ perfect แล้วล่ะมันเหมาะกับคุณมากเลยค่ะงั้นฉันเอาหมดนี่เลยเยี่ยมเลยค่ะฉันชอบมาช้อปปิ้งร้านของเธอมากเลยงั้นเดี๋ยวฉันไปจ่ายตังค์ละขอบคุณนะคะยินดีที่ได้บริการเสมอค่ะ สาวแสนโชคดีอย่างวิกกี้เธอนี่โชคดีเสมอเลย ว่าแต่จัสมินล่ะเป็นไงบ้าง ฉันขอแนะนำรองเท้าคู่นี้กับกระเป๋าอันนี้ค่ะ เจสเธอว่าเป็นไงมั่งอะจัสมินเธอสวยมากเลยล่ะ ฉันว่าฉันจะเอาชุดนี้แหละ ชุดนี้เหมาะกับเธอมากเลย มันดูเรียบง่ายและก็หรูหรามาก สวยมากเลยค่ะมันใส่กับคุณได้พอดีเลย ใช่พวกเราได้แล้วล่ะเจสสิก้า โอ้ไม่นะโทษทีนะจัสมิน เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมันจะ perfect อยู่แล้วนะ แบบนี้ก็จบแล้วล่ะ ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ น่าสงสารจังเลยงั้นเรามาเลือกชุดอื่นกันดีไหมคะ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่างานแต่งต้องเตรียมตัวเยอะขนาดเนี้ย อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบที่ฉันคิดน่ะ และยิ่งฉันกังวลเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งกินเยอะเท่านั้นแหละ นั่นมันเฟรนช์ฟรายสุดที่รักของฉันนี่ ไม่นะ ใจเย็นก่อนนะจัสมิน เดี๋ยวเธอก็น้ำหนักขึ้นหรอก โชคดีนะเนี่ยที่ไม่ว่าฉันจะกินเข้าไปเยอะแค่ไหน หุ่นฉันก็ยังดีอยู่เสมอเลย ฉันชอบกินเบอร์เกอร์มากเลยล่ะ กระบวนการเผาผลาญของจัสมินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เธอต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเพื่องานแต่งของเธอ ฉันอยากกินมีทบอลคืนนี้จังเลยอะ ถ้าฉันไม่กินเยอะแบบเนี้ยน้ำหนักฉันต้องลงแน่เลย เรียบร้อยแล้วล่ะ วิกกี้ มันใส่พอดีกว่าตอนที่เราซื้ออีก จริงเหรอ เยี่ยมเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันแต่งงานของฉันคือวันมะรืนนี้แล้วอะเธอเลือกช่อดอกไม้ได้เลยจ้า งั้นฉันเอาอันนี้ละกัน แหม ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว ยินดีด้วยนะเพื่อนรัก ฉันมีความสุขกับเธอมากเลยล่ะ ฉันหิวตลอดเลยอะเพราะว่าฉันกำลังไดเอทอยู่ แล้ววันงานแต่งของฉันก็มะรืนนี้แล้วด้วยอะ จัสมิน ชุดเธอใส่ไม่พอดีเลยอะ ลองอีกทีสิ ลองมัดให้แน่นๆหน่อย ฉันพยายามอยู่ ไม่ได้อะจัสมิน ไม่เห็นจะ work เลย เธอต้องกินอะไรเพิ่มเข้าไปแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าจัสมินจะโชคร้ายอีกแล้ว นี่ความพยายามของฉันไร้ประโยชน์อีกแล้วเหรอเนี่ย ใจเย็นก่อนนะเพื่อนรัก เธอยังเหลือเวลานะ ทำไมฉันโชคร้ายแบบนี้อะ ฉันก็พยายามเต็มที่แล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดี๋ยวพวกเราก็หาวิธีได้เอง วิกกี้ลองชิมเค้กหน่อยสิคะ คุณจะเลือกอันไหนสำหรับงานแต่งของคุณดีคะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันอยากได้ช็อกโกแลตชีสเค้ก แน่นอนค่ะ ตามที่คุณสั่งเลยนะคะ วิกกี้ โอ้ อุ๊ยตายแล้ว ช่วยเลือกแหวนสำหรับพิธีการหน่อยค่ะ เอ่อ อันนี้ก็แล้วกันจ้ะ เข้าใจแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะใส่ใจเป็นพิเศษเลยล่ะ โอ้ มันสวยมากเลยอะ เออ หวัดดีจ้ะแมรี่ สวัสดีจ้ะเพื่อนรัก ฉันเอาของขวัญวันก่อนแต่งงานมาให้เธอด้วยแหละ นี่ไม่ใช่แค่ร่มนะ หวังว่าเธอจะชอบนะจ๊ะ เร็วเข้า ลองเปิดมาเลยสิ ว้าว มีเงินตกลงมาเต็มเลย เจ๋งมากเลยล่ะ โอ้ มีกล่องอะไรด้วยนะ นี่มันใช่สิ่งที่ฉันคิดหรือเปล่าวะ ใช่ด้วย มันคือแหวน ฉันอยากได้แบบนี้มาตั้งนานแล้ว ขอบคุณมากเลยนะแมรี่ หวัดดีจ้าจัสมิน ฉันมีของขวัญมาให้เธอด้วยแหละ มันอยู่ข้างในร่มอันนี้อ่ะ ว้าว ขอบคุณมากเลยนะเจสสิก้า เธอคือเพื่อนแท้จริงๆ เซอร์ไพรส์ <laughs> นี่มันกระดาษวิบวับอะไรเนี่ย นี่เหรอที่เธอบอกว่าเซอร์ไพรส์น่ะ แต่ยังไม่หมดนะ เธอลองดูในกล่องนั้นสิ แหม ไหนมาดูหน่อยสิ นี่มันน่าตื่นเต้นมากเลย นี่เธอล้อฉันเล่นปะเนี่ย ฉันก็แค่ล้อเล่นนิดเดียวเองอะ อยากให้เธอมีความสุขขึ้นสักหน่อย ใช่ แหม อย่างน้อยก็อิ่มท้องขึ้นแล้วเนาะ ชนแก้วให้วิกกี้หน่อย มาเริ่มปาร์ตี้สละโสดกันเลย มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยดีกว่า จริงๆแล้วฉันมีอะไรมาให้ด้วยล่ะ เรามาเพิ่มความร้อนแรงให้ปาร์ตี้นี้กันดีกว่า เอาไปเลยจ้าสาวๆ ใช่แล้ว มาจุดไฟให้วันนี้กันเลย โอ้คุณนักดับเพลิง แหมแหมพวกคุณทำอะไรกันอยู่นะครับ ผมต้องขอให้พวกคุณดับไฟนั้นก่อนนะ เออก็ได้ค่ะ พวกคุณไม่ต้องการมันแล้วหรอครับ ที่นี่มันร้อนแรงอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้พวกมันเลย สาวๆ เรามาปาร์ตี้กันเลยดีกว่า ดูเหมือนว่าปาร์ตี้สละโสดของวิกกี้จะเจ๋งสุดๆเลยนะ ว่าแต่ปาร์ตี้ของจัสมินเป็นไงบ้างนะ ดูเหมือนว่าสาวๆ ก็กำลังสนุกกันอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ นั่นใครมา ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะ สวัสดีตอนกลางคืนค่ะคุณตำรวจ คุณมาจับพวกเราเหรอคะ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าคุณเป็นใคร ทำไมคุณยังยืนอยู่ตรงนั้นล่ะคะ เข้ามาข้างในเร็ว วิกกี้ เธอโทรเรียกเขามาเหรอ ไม่อ่ะ ฉันคิดว่าเธอเรียกเขามาต่างหาก ไม่นะ ฉันไม่ได้เรียก ว้าว คุณหล่อมากเลยอะ นี่ ส่งแว่นตาของผมคืนมาเลยนะ โอเค พอกันที ใครเป็นคนจัดงานนี้นะครับ จัสมินค่ะ เออ ใช่ใช่ฉันเองล่ะค่ะ เราได้รับร้องเรียนจากเพื่อนบ้านของคุณครับ คุณโดนจับเนื่องจากก่อความวุ่นวาย เดี๋ยวก่อนนะจัสมิน เพื่อนบ้านคนไหนเนี่ย สาวๆช่วยด้วย ใครก็ได้โทรหาแดนที สวัสดีตอนเที่ยงครับ คุณบาทหลวง ยินดีที่ได้รู้จักนายเหมือนกัน โอ้ไม่นะนั่นมันเกรซแฟนเก่าของฉันนี่ เขานี่หาแฟนใหม่ได้เร็วจริงๆเลยนะ นี่มันน่าอายจังเลย จริงๆ พวกเราก็เป็นคู่ที่ดีอยู่นะ เกรซ ผมรักคุณมากเลยครับ ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะแดน ผมดีใจจังเลยที่ได้พบคุณครับที่รัก พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะที่รัก ดูเหมือนว่าบรรยากาศตึงเครียดมากเลย ฉันว่าคนนั้นคือเกรซนะ อะไรนะ แฟนเก่าของแดนน่ะเหรอ ไม่จริงอ่ะ เขานี่เจ้าชู้จริงๆเลยนะ เจ้าสาวของเรามาแล้วค่ะ สวัสดีหนุ่มๆสาวๆทั้งหลาย วันนี้เรามารวมตัวกันที่นี่เพื่อร่วมงานวิวาห์อันศักดิ์สิทธิ์ของแดนและจัสมิน ขอให้แหวนเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่เหนียวแน่นของพวกคุณ ผมรับคุณจัสมินเป็นภรรยาของผมครับ ฉันรับคุณแดนเป็นสามีของฉันค่ะ ตอนนี้คุณจูบเจ้าสาวของคุณได้แล้วครับ ในที่สุดก็ได้จูบสักที โอ้ไม่นะ พวกเราไปโยนช่อดอกไม้กันเลยได้ไหมครับ ทำไมคุณไม่จูบล่ะ ไม่ได้นะ ทำไมเหรอครับ โอ้โอเค งั้นเดี๋ยวผมให้เวลาคุณสักหน่อยก็แล้วกัน ทำไมเขาไม่จูบเธอล่ะคะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ สงสัยจัสมินจะมีปัญหาแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าจัสมินจะไม่ได้เตรียมเครื่องสำอางกันน้ำมาด้วยสิ แต่ยังไงรักแท้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องสำอางอยู่แล้วนี่ นั่นแหละน้ำตาแห่งความสุข เย้ แหวะ ฉันทนดูไม่ได้เลยอะ ฉันวิกกี้ขอรับแฟรงค์เป็นสามีของฉันค่ะ ส่วนผมแฟรงค์ขอรับคุณวิกกี้เป็นภรรยาของผมครับ เย้ พวกเราแต่งงานกันแล้ว พวกเขาเหมาะสมกันมากเลยอะ วิกกี้ ตอนนี้ถึงเวลาโยนช่อดอกไม้แล้วล่ะค่ะ สาวๆ นี่ของพวกเธอนะจ๊ะ ฉันรับได้ด้วยล่ะ ฉันก็เหมือนกัน โอ้ น่าสงสารจัสมินจังเลย เธอโชคร้ายอีกแล้วอะมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แหม มันดีมากเลยอะสำหรับสาวทุกคน นอกจากจัสมินน่ะ ยินดีด้วยนะจ๊ะ พวกเขาเหมาะสมกันมากเลย ช่อดอกไม้ของฉันหอมมากเลย เออชิวที่รัก คุณเป็นไรหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรค่ะ เออ แค่เกสรดอกไม้น่ะ โอ้โห แหม ในส่วนของเพื่อนเจ้าสาวนั้น พวกเธอคงไม่ได้อยากที่จะรับช่อดอกไม้กันแบบนี้หรอกมั้ง นี่มันน่าอายจังเลย ขอโทษทีนะจ๊ะสาวๆ แฟรงค์ วิกกี้ นี่นกของพวกเธอจ้ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ แมรี่ นี่มันต้องสวยงามมากแน่เลย ดูสิ พิธีการนี้มันเจ๋งสุดๆเลยนะ นกบินไปไกลเลยล่ะ พวกเธอมาแล้วล่ะ เพื่อนๆทุกคน ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นกำลังจะมาแล้ว เอาไปเลยจ้า ที่รักพร้อมหรือยังครับ เรามาเปิดกันเลยนะ นี่ทำไมมันไม่บินล่ะ ก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันช่วยหน่อยก็ได้ ฉันว่ามันก็น่ารักดีออกนะ คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน